สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็มีทรัพย์สวยๆนำเสนอเป็นประจำนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านบุรีรมย์เลียบคลองสองซอย 23 เขตคลองสามวานะครับเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นรีโนเวทให้แล้วสวยๆนะครับ 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเนื้อที่ 50.6 ตารางวาหลังนี้นะครับไปชมกันเลยครับ อันนี้ถนนหน้าตัวบ้านนะครับคอนกรีตกว้างๆแบบนี้ 8 เมตรนะครับหลังนี้ที่จะนำเสนอนะครับอยู่ใกล้สวนหย่อมของเฟสเลยนะครับเดินไปนิดเดียวนะครับประมาณสัก 20 เมตรได้นะครับ ก็หมู่บ้านนี้น่าอยู่อาศัยนะครับ ส่วนกลางสะอาดสะอ้านแล้วก็ถนนเมนกว้างมากนะครับประมาณ 10 เมตรนะครับนี่หลังนี้นะครับที่นำเสนอนะครับ50 ตารางวา 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับมีห้องนอนชั้นล่าง 1 ห้องชั้นบน 3 ห้องนะครับหลังนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับ ออกไปนิดเดียวนะครับหน้าปากซอยเลียบคลอง2ซอย23ก็เป็นบิ๊กซีเลียบคลอง2นะครับประมาณสักกิโลครึ่งนะครับ ตลาดมีนประมาณ 9 กิโล ตลาดหทัยมิตรประมาณ 2 กิโลนะครับซาฟารีเวิล์ด4 กิโล สำนักงานเขตคลองสามวาประมาณ 1.8 กิโลนะครับนี่หลังนี้นะครับบุรีรมย์เลียบคลอง2ซอย 23 นะครับหลังนี้ทำอะไรไปให้บ้างนะครับด้านหน้าต่อเติมหลังคานะครับกว้างๆแบบนี้เลยแล้วก็พื้นปูกระเบื้องนะครับจอดรถในบ้านได้ 1 คันแล้วก็ด้านนอกนี่ได้ 2-3 คันนะครับ นี่เลยนะครับฝั่งด้านซ้ายเนี่ยจะปูกระเบื้องเต็มพื้นที่นะครับชนกับ รั้วด้านหลังเลย แล้วก็ตัวรั้วนะครับด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหลังต่อระแนงเพิ่มนะครับประมาณ 1 เมตรนะครับนี่แบบนี้เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังตรงนั้นทำหลังคาไว้นิดนึงนะครับเป็นลานซักล้างได้ เหล็กดัดมุ้งลวดติดตั้งให้แล้วนะครับหลังนี้นี่เลยนะครับ ฝั่งนี้หน้าบ้านนะครับก็ปูกระเบื้องไว้ให้ ยาวไปจน ชนมุมบ้านฝั่งนี้เลยนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้จะเว้นพื้นดินไว้นะครับแบบนี้เอาไว้จัดสวนหย่อมปูหญ้าหรือจะปลูกผักสวนครัวไว้ทานนะครับแบบนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ ตีระแนงเพิ่มนะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวประมาณ 1 เมตรนะครับซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลัง นี่เลยนะครับนี่เลยตามผมไปชมภายในบ้านกันต่อได้เลยครับ พื้นเป็นแกรนิตนะครับแบบนี้ ปูแบบนี้บ้านเย็นมากนะครับแล้วก็ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบเพดานสูงนะครับประมาณ 2 เมตรกว่า นี่เลยนะครับประดับไฟไว้สวยๆแบบนี้ 1 ชุดนะครับ มีห้องนอนชั้นล่าง 1 ห้องนะครับก็ท่านใดที่มีผู้สูงอายุหรือเด็กเล็กนะครับห้องนอนชั้นล่างเนี่ยจะตอบโจทย์มากเลย นี่ห้องนอนชั้นล่างอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับอันนี้จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับห้องนอนที่ 1 มี built-in furniture ไว้ให้ 1 ชุดด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นชั้นวางทีวีแล้วก็เก็บของวางของโชว์ได้นะครับแบบนี้ เหล็กดัดมุ้งลวดนะครับติดตั้งให้แล้วนะครับแบบนี้ทั้งหลังเลย นี่ โอเค ออกจากห้องนอนชั้นล่างนะครับมาแวะดูห้องน้ำ ชั้นล่างกันหน่อยนะครับก็ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้ แบบนี้นะครับ โอเคเรายังไม่ขึ้นบันไดเราไปดูครัวด้านหลังก่อน นี่นะครับครัวต่อเติมเพิ่มขึ้นมาสวยๆเลยใครชอบทำครัวนะครับ นี่จัดครัวไว้ให้แบบนี้นะครับทำเคาน์เตอร์ไว้ให้เรียบร้อยติดตั้ง หัวเตาแก๊สไว้ให้เรียบร้อยนะครับหัวเตาแก๊สนี่แถมให้นะครับเป็นแบบ2หัวแบบนี้แล้วก็ติดตั้งเครื่องดูดควันไว้ให้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ถัดไปตรงนั้นก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับ ซิงค์ล้างจานเป็นสแตนเลส1หลุมเคาน์เตอร์เป็นรูปตัว I ยาวๆแบบนี้นะครับ นี่เลยฝั่งนี้ก็จะมีประตูบานสไลด์นะครับเปิดออกไปก็เป็นลานซักล้างแล้วก็เดินออกไปด้านหน้าของตัวบ้านได้นะครับแบบนี้ นี่เลย โอเคหันกลับมาเข้ามาดูครัวกันอีกหน่อยนะครับนี่ครัวให้ดูมุมนี้กว้างๆยาวๆแบบนี้เลยนะครับฝั่งนี้ก็จะมีประตู บานสไลด์กระจกนะครับเปิดออกได้อีกนะครับออกไปก็จะเป็น แบบนี้นะครับ พื้นดิน จัดสวนหย่อม ปูหญ้าหรือจะปลูกผักสวนครัวไว้ทานนะครับแล้วแต่ท่านเจ้าของท่านใหม่เลยนะครับนี่นะครับ โอเคกลับเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันต่อนะครับเดี๋ยวให้มาดูมุมนี้นะครับมุมห้องโถงจากภายในบ้านออกไปหน้าบ้าน แบบนี้ก็กว้างอยู่นะครับนี่ เลยนะครับ ไปตามผมไปชมชั้น2กันต่อได้เลยครับ นี่เป็นบันไดทางขึ้นนะครับบันไดหลังนี้ลาดเอียงมากนะครับเดินง่าย เป็นโครงสร้างคอนกรีตนะครับพื้นไม้แบบนี้ ขึ้นมาถึงชั้นบนนะครับชั้นบนก็ พื้นเป็นแกรนิโตลายไม้นะครับ60 x 60 เซนขึ้นบันไดมาเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ของหลังนี้นะครับมี built-in ตู้เสื้อผ้าหลังใหญ่ๆไว้ให้1ชุดตรงนี้นะครับสวยๆเลยนะครับฝ้าชั้นบนก็เป็นฝ้าฉับเรียบแบบนี้ อันนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับเต็มพื้นที่ฝั่งนี้เลย นี่นะครับก็จะมีประตูออกไประเบียงด้านหน้านะครับบ้านหลังนี้หันหน้าทิศใต้นะครับทิศใต้ลมดี เย็นนะครับทิศใต้ลูกค้า request หาเยอะนะครับทิศใต้ นี่นะครับนี่นะครับ หันกลับมาดูภายในตัวห้อง Master Bedroom นะครับนี่ มุมนี้กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ลงเตียง king size ได้สบาย ตู้เสื้อผ้าไม่ต้องซื้อแล้วครับมี built-in ไว้แล้ว ห้องน้ำชั้นบนนะครับห้องน้ำชั้นบนมีประตูทางเข้า2บานนะครับเข้าจากทางห้องนอนใหญ่1บานนะครับแล้วก็เข้าจากทางโถงบันได1บาน เดี๋ยวผมพาเข้าทางโถงบันไดแล้วกันนะครับนี่ ก็ ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็มีกั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้แบบนี้ นี่เลยนะครับหันหลังกลับมา ดูโถงบันไดกันนิดนึงนะครับโถงบันไดชั้น2นะครับ นี่แบบนี้ บันไดจะวนนิดนึงนะครับ แบบนี้ นี่เลยนะครับต่อด้วยห้องนอนที่3นะครับห้องนอนที่3ก็อยู่โซนด้านหน้าเหมือนกันนะครับ หน้าบ้านหลังนี้หันทิศใต้นะครับอันนี้ห้องนอนที่3นะครับอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับอันนี้เป็นห้องนอนที่3แล้วก็ถัดมาดูห้องที่4นะครับ3กับ4อยู่คู่กัน ห้องที่4นี้จะอยู่โซนด้านหลัง นี่เลยนะครับอันนี้ห้องที่4นะครับห้องที่4ห้องนอนที่4สำหรับท่านที่กำลังมองหาซื้อบ้านระแวกนี้นะครับแถวสำนักงานเขตคลองสามวา ใกล้กับตลาดหทัยมิตรถนนเลียบคลองสองถนนหทัยราษฎร์นะครับถนนพระยาสุเรนทร์ถนนนิมิตรใหม่นะครับใกล้ๆกับ จุดขึ้นลงทางด่วนจตุโชติใกล้ๆกับซาฟารีเวิล์ดนะครับลองมาดู หลังนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์ท่านได้นะครับก็สำหรับรีวิวบ้านรีโนเวทสวยๆหลังนี้นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย